ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel นะครับป้าต้อยคนมีเส้นนุ่มอามคนเดิมนะครับมื้อนี้มาทำกัน3ช่อง3คนเนาะครับ กะมื้อนี้ กะสิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ อยู่นำปู่ฤาษีกัดเหล็กเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้มาในคลิป กลางคืนนะครับมื้อนี้ มากัน3คนขี่มอเตอร์ไซค์บูป่ามาเลยครับท่านผู้ชมเอ้ยอยู่นี่ก็อยู่มาฮอด ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปหาหนุ่มอามกับป้าต่อยนะครับท่านผู้ชมไปครับท่านผู้ชมนี่สวัสดีครับหนุ่มอามครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เปิดแสงหน่อย
เปิดแสง
คือรูปขาค่ำๆก็คือแท้ <laughs>
หนุ่มอาม
นะครับท่านผู้ชม มากัน3คน สิมาขอปู่ฤาษีกัดเหล็ก เมื่อกี้ อาต่อยเขาเห็นเหล็กกล้วย เบิ่งหันไปซ่องกับป้าต่อยเห็นเหล็กกล้วยเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
นะครับ
นะครับผมก็เห็นเพราะว่าแสดงว่ามันมีคนมาถวาย
แม่นมีคนมาถวาย
แมน
ครับ
เทิง
ก็มีเพราะว่า
ของหวานของคาว
ก็มีหลายท่านหลายคนคือกันล่ะอยู่ในชุมชนนี่เพิ่นก็ศรัทธานะครับ
แมน แมนครับผมท่านผู้ชม
ปู่ฤาษีเพิ่นก็เลยนำของมาถวายนะครับ
วันนี้เนี่ยมากัน3คน
ครับ
บอกส่วนพามั่งสินคือตัดสินใจมาเลย
มื้อนี้วันพระเด้น้อง
เฮ้ยอย่าปาก
วันพระซะด้วย
อย่าปาก
15ครับ
นะครับ
สวัสดีครับป้าต้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ่เป็นหยัง
ครับ
วันพระบ่เป็นหยัง วันโกนก็มี
อ๋อ
เฮ้วะวันโกนก็มี
ไปนะครับท่านผู้ชม
มีวันพระวะขับมือกับวันโกน
เดี๋ยวไป กราบไหว้บูชา
อ๋อ ไป
จุดธูปจุดเทียนนะครับ
แมนเอาแล้ว
ไป เตรียมดอกมงดอกไม้
แมน เตรียมดอกมงดอกแค่กัน
ไปสักการะบูชาปู่ฤาษีกันเหล็กก่อนนะครับท่านผู้ชม
ไปท่านผู้ชมเอาตามนั้นครับเอาเราบอกเอาตามนั้นแหละกล้องขอไปถ่ายที่นี่
เอาใส่กล่องเจ้าหรือใส่ให้
<laughs> หนุ่มอามนะครับท่านผู้ชม ลักษณะจะมีกล้วยนะครับ
เดี๋ยวจะมาส่องเบิ่งเลขกันเห็นเลขอยู่
มีหอดเหล้าขาวมีหอดไอ้น้ำแดงน้ำเปล่านะครับมาถวายปู่ฤาษีกัดเหล็ก
เห็นเป็น3ตัวเลยเดี๋ยวจะ
บอกเดี๋ยวค่อยดูนะครับเดี๋ยวบอกกล่าว
บอกกล่าวก่อน
ท่านก่อนนะครับท่านผู้ชมไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ระแวงนิดนี่ อร่อย มากัน3คนนะ ต้องระวังท่านผู้ชมครับ ตอนมาถึงนะผมก็ส่องแล้วก็เห็นเลขกล้วย กับเลขข้างหลัง นะครับเห็นข้างหลังตรงๆเลย เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันอีกเดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบนึงแต่ว่าเลขกล้วยยังไม่ดูแต่ผมเห็นชัดเจนมากชัดจริงๆนะครับชัดอีหลี นะครับ เพิ่นก็ให้เขาเรียกงวดที่แล้วเที่ยวมาวิน
แม่นแม่นแม่น
80นั่นดิ
แมน
ตรงๆเลย80เนี่ยเผลอๆ08ตัวบางแง่มึงเกินเห็นไหมล่ะ
08
นะครับกับปู่ฤาษีกัดเหล็กเรามาตามต่อนะครับผมนะของงวดวันที่16 ธันวาคมนี้ 2565 นี้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่ได้จับกล่องดูกล่องมันประตรง
ส่งท้ายปีใหม่ตอนรับเอ้ยส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่
ปีใหม่
บ่แน่เด้3โตตรงๆเลย
แม่นะวิน
ปู่เพิ่นสิให้ พ่อได้ฉลองปีใหม่นะ
ปู่เอ้ยเอาตรงๆเด้อปู่ เสียงวีดวัด อาวินเสียงวีดวิ่งทีหัวเสียงหยัง เสียงเป็ด เสียงวีดวัด สอไอ้ คล้ายๆกับว่า ขอส่วนบุญไหมส่วนกุศลไหม หูเลยดิเสียงแบบ
แต่มา3คนตื่นเลย
ฮะ เดี๋ยว ระแวงเลยนี่
ระแวงแล้วเนาะ
ระแวงไปหมดแล้ววิน ตั้งเทียนนี่ อาวิน ที่ตั้งหอดจากโมงบอกเลยเด้อ
บ่เกิน5 ทุ่มแล้ว
มันปะ เคาะคือเลยเที่ยงคืนก็เป็นมืออื่นอยู่ดิ
นะครับท่านผู้ชม
เอาให้ได้เด้อ
ให้ได้เด้อ
อย่าทับเปลือกกล้วยไปเด้อเปลือกกล้วยชัดๆเลยท่านผู้ชมนะเห็นชัดๆเลย
จุดนี้ก็หลบยุ่งลาย
แน่น
ยุ่งลายหลาย
เห็นชัดๆเลย
ยุ่ง
สงสัยการตั้งเทียนมาวิน Channel เนี่ย ผมก็ต้องเบิ้งวิเคราะห์เบิ้งว่า ตั้งลักษณะแบบไหน นะครับ ปึ๊บ จวดปล่อย โอ้อยู่ใครเนี่ย นะครับ มาท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม
เอาตามนั้น
จุดเทียมจุดธูป
ผมขอ
กราบไหว้
ผมขอ ปู่เอ้ยขอตัวขออภัยด้วยขอนั่งคัดสมาธิด้วยคือว่าไงผมเจ็บขาข้างซ้ายนิดนึง
เอาเก็บขาไปเก็บได้ที่ไสขา
อยู่แถวบ้านน้องง้อมมาแล้วพูดละ <laughs> มันเป็นเก็บขานะครับว่าขาเนี่ยมันนั่งทับหลายนะครับ มันเลยเก็บขาขอโทษขออภัยเด้อ ปู่ว่าหรอกก็ปู่สิให้3ตัวตรงปู่วางสิ
บ่มีหยังดอกยุ่งหลายหลาย ยุงหลายหลายค่ะท่านผู้ชมเลยมายามกลางคืนดึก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 บน
วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะ จะมาขอปู่เลข CMC กับธูปนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ให้ท่านผู้ชมนี้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับผมนะ นะเฮ้ย
อืม
ธูปแตก
อืม
แปะเสย
แปะ มีแปดบ่งวดนี้
แปะไหม
แปะแปด
อ่ะท่านผู้ชมมากราบไหว้บอกกล่าวครับผม สาธุ
อ่ะตั้งนะโมสามจบนำกันเด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุเด้อปู่ฤาษีกัดเหล็กมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่อง YouTube มาวิน Channel หนุ่มอามคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้น ก็ได้เดินทางมากราบไหว้สักการะบูชาปู่ฤาษีกัดเหล็ก ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจลูกหลาน หรือคนในชุมชนในตำบลในบ้านในละแวกแถวนี้ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนในชุมชน ให้มีความสุขความเจริญในการปกปักรักษา คนในชุมชนให้อยู่ดีมีสุขมาตลอด ลูกหลานได้เดินทางมาเมื่อนี้ก็เพื่อมาขอโชคขอลาภนำปู่ฤาษีกัดเหล็ก เพื่อให้ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผู้ที่มีเมตตาธรรม
อืม
มีเสียงยังบ้าง
ต่อต่อต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ผู้ที่มีเมตตาธรรม ให้ได้โปรดภายลูกหลาน ของเลขไทายรางวัลที่1ของงวดวันที่16ธันวาคม
เสียงดัง
2565ท่านผู้ชม มันเป็นร้อนๆยังไงบุมื้อนี้วันพระสำหรับท่านผู้ชมเอ้ย15ค่ำลูกหลานก็สิมาเป็นสะพานบุญเชื่อมให้กับ FC ท่านผู้ชมทางบ้าน ที่กำลังตกระกำลำบาก ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากในเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ ในเรื่องปัญหาค่าครองชีพ ในเรื่องความเป็นอยู่ เพราะว่า
ได้ยินเสียงคนยาง
นี่แหละท่านผู้ชมเลยแต่ว่าลูกหลานที่มาเมื่อนี้ถึงสิย้านสิกลัวปานใดที่มากลางค่ำกลางคืนก็ต้องมาเพราะว่าอยากนำสิ่งดีๆนำโชคนำลาภในการเสี่ยงดวงน้องบามคล้ายๆมันพริบกระพริบตาไหมน้องบาม เป็นเอาตาไล่ตาตาผาดเพิ่นกระพริบตา แล้วเพิ่นยิ้มคือจังมีน้ำลายออกอยู่ซื่อปากมุมปากเห็นบ่อยู่ขวามือเห็นบ่
เออแมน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 เห็นอยู่
เห็นบ่
เห็นอยู่อาเห็นอยู่
เพิ่นยิ้มบ่เพิ่นยิ้มเพิ่นส่งสีกว่าเพิ่นสิให้โชคฮะ
ขอต่อปูเอ้ยจัดมาเลยปูตรงๆเด้อปูเด้องวดนี้ลูกหลานตั้งใจมาหาปูอีหลี
เด้อปู่เด้อ
งวดนี้เอาปังๆดังๆเด้อปูเด้อสาธุ
อ้าวตามนั้นเด้อปู่เด้องวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อปู่เด้อของวันที่16ธันวาคม2565ขอให้3โตตรงๆปังๆโชคดีกันสุผู้สุคน ต้อนรับปีใหม่ สาธุ
นะ
ลงหลาย
นะครับ
ปูเอ้ย ลูกหลานวันนี้มาขอปู เซียมซี่ กับถูก แต่ว่าขอรอแค่ได้ละปูที่ปูสิให้เห็นเมืองหันนี่ เด้อปูเด้อ งวดนี้จัดปังๆ ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้ปู ให้เป็นของขวัญเพิ่นเนาะเนาะวินเนาะ
แม่นแม่น
ให้เพิ่นได้ มีกินมีใส่นะปูเพิ่นสิได้มาอย่างน้อยนี่ถ้าเพิ่นได้มีกินมีใส่ไม่เหลือ อันดับแรกเลยนี่ถ้าเพิ่นสิคิดต่อเนี่ยมาหาปูก่อน ถ้าเพิ่นได้โชคใหญ่ๆ พ่อจะได้คารถคาล่ามาหาปู เด้อปูเด้อ จัดตรงๆโลด
สาธุ
โอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้
ข้อยก็ตกใจ โอ้ย
โอ้มือไปสะดุด
ว่าแล้วว่าหาผัวต้องแลมานำกันหลายๆคนมายามคืน
เอาเฝ้าเชี่ยวมา
เออ
อืม
เสียงคนยางอีกแล้ว
นะ
นะ
คือจัง
เบิ่งนอกบัดนี้ ยังเปล่ายังเป็น โลนแล้ว เอาวิ่งตัวไหน ฮะ
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
หมายเลข0 ครับผม
ศูนย์ครับท่านผู้ชมศูนย์
0ครับ
หรือใจให้
หือ
โอ้เลขศูนย์ครับท่านผู้ชม
ศูนย์
โอเค
โมโหโมโห ศูนย์
เฮ้ย
โมโหโมโหได้ครับท่านผู้ชมศูนย์ครับศูนย์
เวลาสิ เอ
อยากเป็นร้อนๆเลยเออก็ดีคือกันล่ะ
อจะเป็นร้อนๆ แล้วก็ดีกันแหละคุยจะได้คลายเครียด
ข่อยแฮ่งอะ
ไปฟังเพลงไหนมา
นะครับท่านผู้ชม เซียมซีไม้แรกนะครับ เดี๋ยวรอไม้ที่สอง คือไม้ต่อไป
เอ้า ผู้ฟาดหนาเลย
โอ้
ฝ่ายหนาใครตัวบ่แท่งตา
อ้าว
เอา
7
07
07ครับท่านผู้ชมหรือ
7
01นะครับท่านผู้ชม
7
07
1 กับ7ตัวเดียวกันครับท่านผู้ชม
เด้อ
นะครับเดี๋ยวรออีกไม้หนึ่งครับท่านผู้ชม
แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ
ไม้ที่3กำลังตามมาติดๆครับท่านผู้ชม ที่ปู เว้ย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 
โอ้ย
เว้ย
โอ้ยหมดกัด
ปวดหมด
พูดแรงไปหรอ้
โอ ย
โอ้ยมัน
โอ้ข้อยก็ตกใจเนาะโอ้ย
โอ้ยนะ
มัมเนี่ยพูดว่าแรงทางไหนทางไหนไปพูดเรา
บอกแล้วหมดกัดอีดีเนี่ยโอ้ย
เห็นบอกคุณมันแรงทางไหนทางไหนไปพูดแล้ว
โอ้ยเนาะ
พูดโอ้ยลงปูนไปพูดแล้ว
โอ้ยพี่ หมดหลาย
เราไม่เห็นว่าหมอบตบหัวหมดเลยนี่
เอา
นะ ไม้ที่สามเนาะ
ไม้ที่3ต่อไปครับ
โอ้ย
เดี๋ยวรอไม้ที่3ครับท่านผู้ชมถ้ามดไปกัดตรงกลางก่อน
เบิ่งส่งคือจังปูชีวิตไผ่เด้
เอาปูหยิบออกแล้วครับปูหยิบออกมาแล้ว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  ปูหยิบออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
ได้มาหมายเลข3ครับผม
3ครับท่านผู้ชมหมายเลข3
073
073
สวยดิอ่ะหวดเลขนี้มันก็ออก3ตัวผมมาเลย
073
อย่าบอกนะออกอีกเนี่ยอย่าบอกนะสิออกอีก
เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม
ฮะ
อันใดอีหยังก็เกิดขึ้นได้
เป็นไปได้ทั้งนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับท่านผู้ชม สาธุปูให้แล้วนะครับปูหยิบออกมาแล้ว3ตัว
เอา
นะครับฮะ
แมงมุมคือตัวใหญ่แท้
ตัวนี้เอาเห็นแล้วแมน8ขามี8ขา
น้องมามเห็นหรอบ่
ปาด
แมงมุมตัวบักใหญ่หนึ่ง
แมนมี8 ขาตัวนี้เติบดี
โอ้แม่มุมใหญ่เลยครับท่านผู้ชม
แสดงเอาตรงเนอะ
เป็นบริวารปูเพิ่น
พวงไง ถ้าเปรียบเทียบนะ น้องไอ้
บึ้ง
บึงให้ดิ
บึ้งตัวที่เฮาไปเห็นอยู่
แมนน้องบึงให้ดิ
ต้นยางหน้านะครับท่านผู้ชม
เปรียบเทียบเดียแทบที่ซ้ำบึงได้ดิ ไก่กวงไงน้องบึง
เลี้ยวไปเห็นแต่
นะครับท่านผู้ ชมครับ นี่แหละครับผม กับปู่ฤาษีกัดเหล็กเดี๋ยวเรามาดูเลขกล้วยกันเอากล้วยวางสันเลยเอาวางสันละเดี๋ยวกะมองนี่ไหม
บางทีที่ต้องมี
ท่านผู้ชมผมเห็นดิ
สิเป็นกระรอกกระแตเป็นหนูกับพวกหูเนาะที่มากินกล้วย
คือมันชัดเลยดิ191มันจะเป็น19ใช่ไหมที่ผมถ่ายให้ดูใช่ไหมมี19หรือเป็น 1.9 ไหม
นะ
109ของสิไหม
109
ให้เปรียบเทียบนะเอาวิเอา
เดี๋ยวค่อยมาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
เสียวๆเลย เป็นคือจังอีหยังเนี่ยคือจังไงวะ มีคนแนบห้องแม่ตลอดเวลาไหม
บอกคือ
หลับ เห็นปะ
จังมีคนย่างบ่
ได้ยินเสียงแคลกแคลกเลยท่านผู้ชม
อยู่กลางดงเดี๋ยวนี้มากลางดงใหญ่ด้วยนี่
ท่านผู้ชม
กลางป่าเลยนะ
ไป เดี๋ยวกลับกล้องนะ ไปดูกล้วยผมเห็นเลขกล้วยก็ต่อยสองคนเลยเอาวินเห็นชัดๆเลย
ไปนะครับท่านผู้ชม อยู่ โดนบ่ได้อีกเลยนะมา
เมียนเอาท่านผู้ชมเอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเรากลับไปดูกล้วยดูตามต่างๆแล้วก็กลับเลยนะครับผมนะ
ต้องฝ่าเบิ้ง ไปนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมไปโอเคครับผมตามนั้นครับ
ไปครับ เอานะครับท่านผู้ชม
โอเคครับเดี๋ยว
เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม
ไม่สายบอ
นี่ครับมาเบิ่งกล้วย หวีนั่นนะครับท่านผู้ชมเอ้าเดี๋ยวเห็นเป็นตัวเลข ยุกกล้วยนะครับ
เราเห็นเห็นชัดดีเห็นชัดดี
เป็นเอาเข้ามาเพราะมัน951บอก
เอาวิ่ง เห็นชัดๆเลยแมนอเมริกาต่อยสองคนเห็นหลีได้ชัดๆเลย
โอ้ยว่าท่านเด็กเขามาเบิ่ง นี่ครับท่านผู้ชม
เสียวครับ
เอา
เอียงครับ
นี่ไหมตามมาเบิ่ง
ท่านผู้ชมเห็นเป็น951หรือ151บ่ครับนี่แม่นบ่ครับนี่ เลขกล้วย นี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นมาตัวใดกับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับ
อยู่กลางดง ตรงนี้มานำกันสามช่อง สามคน
กล้วยมีจักหน่วยเนาะครับอ๋อมีจักหน่วย
เอาไปท้ายกัน
เดี๋ยวผมนับไปท่านผู้ชมเบิ่งแต่ว่านี่ ห้อยหน่วยกล้วยบางนี้
ไปนำ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลข
มีไข่เป็น
ธูปเนาะกับเลขกล้วยห้องที่เขาเห็นแม่อะไร
แม่นค่ะ
ท่านผู้ชม
เอียงมาแทะเป็นหนูหรือว่าเป็นกระรอกกระแตกับพะหูนะครับท่านผู้ชมนี่ เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
ยังไงอาม
ยัง
อะไรหล่นอะไรหล่นอะไรหล่น
ตกใจเบิด
ไม่หรือเปล่า
โอ้ยมีแต่ต้นไม้ใหญ่อยู่แถวนี้หลาย
อามิน
ฮะ
เห็นลงปลอกบนนั้นไหมท่านผู้ชม
โอ้ท่านผู้ชม
ไม้หรือเปล่า
หัวใจหลุดถึงตะตุ่มเลยครับท่านผู้ชม
เฮ้ย เฮ้ยใครเห็นกระรอกบ่
ฮะ
คือยังเทิงต้นไม้
ว่าสิมากินกล้วยเห็นบ่ กระรอกสิมากินกล้วย
โอ้ย ว่าใครเห็นเอียงไหม หรือว่าต้นไม้หรือไอ้เอียงก็
เอา
กิ่งไม้บ่ท่านผู้ชม
อาม มาตอนอันเรียนตอนนั้น
นี่ครับท่านผู้ชม
เห็นแล้ว
ว่าบัดนั้นทางนี้ไหม
มีคำหมากคำพูนี่มีเงินเป็นมาใส่ไว้ 20 บาทนะครับท่านผู้ชมนี่
เห็นลงแกบนึงไหม ผมว่าไปกิ่งไม้เดี๋ยว
เป็นดอกไม้นี่ถูเทียนมาผมกับน้ำมาถวายนะครับเป็น
ไม่มีอะไรเลยสวย
นี่แมงมุมใหญ่ครับนี่ท่านผู้ชม
ไม่อย่างเดียว
บ่มีหยังมันบ่
โอ้โห ขนลุก
แมงมุมใหญ่โอ้
โอ้ท่านผู้ชม
แมงมุมมีอยู่8 ขานะครับท่านผู้
เห็นไหม
เนาะค่ะไปเบิ่งเลขธูป
ชม
เนี่ย
กันเนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับ
เห็นไหมมันจะเห็นไหม เห็นไหม ถ้าดูเงาจะเป็น75ไหมเห็นไหม เนี่ย มัน75ท่านผู้ชม นะครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ปลาปองก็มี
เลขธูป
เบิ้งกล้วยมีจักหน่วยกล้วยมีจักหน่วย
835เนาะค่ะท่านผู้ชม
1 4 6 7 8 9 10 11
เลขธูป 835ของงวดวันที่16 ธันวาคม
เหลือ 11หน่วยนะครับท่านผู้ชม
นะครับ
พวกนั้นหนูกินไปนะครับ
กับปู่ฤาษีกัดเหล็ก
กล้วยเหลืออยู่11หน่วย
เสียว
ครับกล้วยเหลืออยู่11หน่วยกับเบิ้ง
นะครับ
เลขตามใ
สามคนวันพระด้วยท่านผู้ชม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรด
ต้ฐาน
เราไปดูเลขธูปครับผม
ใช้
นั่นนะครับท่าน
ท่านผู้ชมนะ
วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมนี่
ไปครับ
นะคะท่านผู้ชม เฮ้ย
เอ้า
เอา
อะไร
โอ้ย
อะไรอะนมอาม
เอียงวิน
อีหยังนมอาม
เฮ้ย
โอ้แต่ว่าต้นไม้ใหญ่หลาย
ต้นไม้ไงท่านผู้ชมคอยว่ากิ้งมงกิ้งไม่ต้องโลนแน่นอน
อันนี้ก็
ท่านผู้ชม แต่มันในป่าเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีอันไหนเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ยนี่กลางคืนซ้ำ
เสียวเลยเนี่ยวิน
เลขธูปที่
นะครับท่านผู้ชม
มีคนมาขอเนาะ 194 194
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตัวเลขให้ท่านผู้ชมก่อน
เสียวเลย
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเสียว
835เนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปเดี๋ยวพาจะไปเบิ่งเขา
ไป
คนลุกเอาคนลุก
ท่านผู้ชม โอ้ย
นี่แม่มองนี่แม่ นี่แม่19คักๆนี่แม่เอาวิน เนี่ย
นี่
19หรือ 1.9 นี่แม่
นี่ครับท่านผู้ชม
ชัดๆเลยเนี่ย
นี่ครับ
นี่
19ไหมครับนี่เปียกกล้วยแห้ง
19 หรือ 109 1.9
เปียกกล้วยที่หนูเป็นหนูหรือบากระแตกระลอกกิน
เห็นเลยดิ
กระแตกันลอง
แล้วก็เปียกมันโลนลงมาข้างล่างนี่ครับท่านผู้ชม มันคล้ายๆกับเป็น109หรือ19ป่ะครับท่านผู้ชมนี่เอาเบิ่งนะครับ
มันเป็น 1.9เนาะนะ
แม่น เอา
หรือ
แต่ว่าเห็นตรงๆเลย
ใส่ละที่ว่าอะไร
179เดี๋ยวดูเลขทูปก่อนนะครับท่านผู้ชม
ที่ว่าอีหยังก่อน
เดี๋ยวไปเบิ่งเลข
นี่เห็นเป็น951นี่ท่านผู้ชม
951
นี่เห็นไหม เลขกล้วยเพิ่นนี่951ท่านผู้ชม
นี่ครับ
เสียงหยัง
เลขทูปนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
เฮ้ย
แก้วบองเตะดัง เว้ย
โอ้ยแสดงว่าหิวเขาแล้ว
อยู่ไก่แก้วบองพอดีนี่มองนี่นี่
แสดงว่าหิวเขาแล้ว
เว้ย นี่แล้วเก่าหาหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเห็นกัน
นะครับท่านผู้ชม 835นะครับท่านผู้ชม
นี่ครับ ปู่ฤาษี
ทูบนานั่นก็คือ194
กัดเหล็กท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม
หรือ191ผมไม่แน่ใจนะครับพวกทูบแตะตรง
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขกล้วย
ใส่ไปกันนะ
เพิ่นนำมาถวายเนาะค่ะ 951ค่ะ
นี่เป็น 194 บ่นุ่มบาง
แมนซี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 คล้ายๆกันซี
ท่านผู้ชม
194นะครับทูบที่เขามาขอไว้ก่อนหน้านั้น
951ค่ะ
แมน
แล้วทูบที่ทีมงานมาขอคือ
โอ้ยเดี๋ยว
835นะครับท่านผู้ชม
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอานะครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะเพิ่นก็มาถวาย อันนี้อยู่ใต้ฐานเพิ่นเนาะค่ะ
นี่คุณเห็นไหม03นี่
107
ตรงนี้คือ 03
เนี่ยท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะ
เห็นไหมนั่น 03ตรงนี้นะครับ03นะครับท่านผู้ชมที่เห็นนะ
107 นี่เนาะค่ะเพิ่นก็มาถวายคำหมากคำพูกับปู่ฤาษีกัดเหล็กเนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ตรงนี้เลยเนี่ย 03 03 แล้วอีกที่หนึ่งผมคล้ายๆจะเห็นอยู่นี่ตรงที่ผมส่องไป
ไป ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
ดูนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
นี่ผมไป
ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทาง
เนี่ย
เป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับท่านผู้ชม
ถ้าเป็น 8มี 8มี6 มี 0
เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับท่านผู้ชม
มี8มี6มี0มี5
สำหรับปู่ฤาษีกัดเหล็กเนาะค่ะท่านผู้ชม
เห็น
ฮะ โอ้ย
ตกใจหมดเลย
ตกใจเนาะค่ะท่านผู้ชม เสียงแบบกองงองแกงแรง
เห็นไหม ตกใจ
ท่านผู้ชม มาหน่อยคนเนาะค่ะเป็นตุ่มๆขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ
โอเคครับผม ไปดูเลขทูป ดูเลขทูป
เดี๋ยวผมอ่านไปดูเลขทูป
ชัด
มาตอนนั้นนั่นฝาผนังบ่ได้พังลงแบบนี้เด้
835
นี่ปวกจ้อละ
แม่นปวกจอ
อันนี้ทูปที่ผม
ปวกกินเนาะค่ะ
ทางทีมงานมาจุดนะครับคือ 835 นะครับท่านผู้ชมนะ
ฝาผนังเลยพังลง
ต่อยเห็นเป็นตัวไหนบ่
835 แต่ทูปตรงนี้จะเป็น194
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนไหม
นะครับ194
อันนี้ก็เป็นอยู่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างมีจอม
ผมก็ส่องให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่ากลางคืนก็สายตาไม่ค่อยดีปานใดนะครับท่านผู้ชม
เอ้าจอมปลวกอีหยังคือเป็นจั่งซี้ลิ้นมึงน่ะ
ครับ ขอตามนะครับ
เนี่ยจะไปดูจอมปลวกกับป้าต่อยเอ้า นี่ครับ ปลวกกำลังก่อโตขึ้นบ่นี่นี่ครับท่านผู้ชมนี่
เออแม่นแม่นแม่น
เป็นปลายแหลมๆ
จอมปลวก
แปลกเนาะ
ปลวกกำลังก่อตัวขึ้น
นี่ครับท่านผู้ชม คล้ายๆอะไรท่านผู้ชมดู
ฮะ เสียงหยังแปะว่างหัน เงียบสนิท
ก็ให้ดูไปนะครับท่านผู้ชม
นะคะท่านผู้ชม
ว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนไหม
โปรดโลก เงียบสนิทตื้อเลยค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวย
ครับผมนะ
กัน
ผมจะบอกกล่าวลา
ทุกคนเนาะค่ะเนาะ
นี่นะครับท่านผู้ชม
ชม
มาขอแล้วเนาะค่ะ
ปู่ฤาษี
มาขอ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เดี๋ยวลง
นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ทางทีมงานมาวิน Channel นุบามคนเดิมป้าต้อยคนมีเส้นนะครับท่านผู้ชม ก็ จะได้กราบล่า ปู่ฤาษีกัดเหล็กไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สำหรับ EP นี้นะครับท่านผู้ชมก็ มาตามต่อขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการเขย่าเซียมซี่ขอโชคลาภนำปู่ฤาษีกัดเหล็ก การจุดธูปเสียงทายนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเบิ่งตามจุดต่างๆในอาสมของปู่ฤาษีกันเหล็กเนาะท่านผู้ชม ก็ได้เรียบร้อยนะครับ ที่นี่ก็ ปู่เพิ่นก็สิ นำโชคนำลาภตัวนี้แหละครับไปออก ไปให้ ถือกับเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่16ธันวาคม2565เต็มเต็มปังปัง3โตเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมทีมงานทั้ง3ช่องนุ่มอามคนเดิมมาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเส้นก็จะได้กราบลาท่านผู้ชมไปนำพร้อมๆกันเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนส์พ่อทองแหล่คนเดิมอัมพล Channel ด้วยนะครับ สุดท้าย คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า เอ๊ะบ่ทันได้อวยพรให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวอวยพรให้ท่านผู้ชมก่อนเนาะ
อวยพรที่ไหน
เนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ สุขภาพแข็งแรง โชคดีปังๆ ร่ำรวยกันสุผู้สุคนเด้อครับ รับทรัพย์ก้อนโตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สำหรับทุกท่านที่เดินทางไกลๆ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ให้ได้สมดังใจปรารถนา ขอให้คุณพระรัตนตรัย คุณศีลคุณธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำปกปักรักษา FC ท่านผู้ชมทางบ้านและทั่วโลก ให้อยู่ดีมีแฮง นอนตื่นให้ได้เงินหมื่น ก็นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน เงินแสนเงินหมื่นเสีย ให้เงินล้านเข้ามาแทนที่เด้อท่านผู้ชมเอ้ย สวัสดีครับ